ที่สองที่ Diamond Beach So เรามาทำอะไรกันแถวนี้ต่อคะจุดพักจุดที่สองอยู่ใกล้ๆกัน
นี่เป็นทะเลสาบครับ ชื่อ Jokulsarlon เป็น ที่ที่ทุกคนต้องมาครับ ก็คือ
ทะเลสาบเหรอ
มันเป็นทะเลสาบปลายกาเซีย กาเซียมันก็จะหัก
อ๋อ
เขาเรียกว่าหล่นลงมาในทะเลสาบ
อ๋อ
แล้วมันก็ลอยลอยลอยออกทะเล
อ๋อ นี่คือลอยเหรอทุกว่ามันอยู่เป็นทั้งก้อนเป็นทางออกจากฝั่งนู้นตรงนู้นจะตรงนู้นจะเป็นกาเซียแล้วก็ไหลแตกลายออกมา ผ่านทะเลสาบ Jokulsarlon นะคะ เห็นว่ามันก็ไหล ออกสู่ทะเลนู่นที่เราเห็นไปเมื่อกี้นี้ แล้วมันก็โดนคลื่นสึนามิตีกลับเข้ามาก็จะวนอยู่เนี่ย วนวนวนอยู่นี่เพราะมันไปไม่ได้ ก็จะหมุนหมุนหมุน คลื่นก็ ซัดเข้ามา โอ้เสียดายวันนี้ถ้าฝนไม่ตกจะถ่ายรูปสวยเลยนะเนี่ยฝนตก น่าเสียดายเนาะ วันนี้มันดูมุมสูงของ Jokulsarlon นู่นทะเลสาบ ถ้าในวันที่ฟ้าเปิดนะไม่ใช่อย่างที่เราเจอเราจะเห็นข้างหน้าเราเนี่ย ทะเลสาบเนี่ยจะเป็นธารน้ำแข็งเป็นแบบภูเขาที่มีธารน้ำแข็งขาวๆอ่ะ แต่เนื่องจากวันที่เราไปฝนมันตกฟ้าปิดแบบเห็นในแค่นี้ อ่ะชมความสวยตามแค่นี้ก็แล้วกันเนาะ
ก้อนนั้นใหญ่มากเลย
ก้อนดำๆเนี่ยอย่าคิดว่ามันเป็นก้อนหินนะ มันไม่ใช่ก้อนหินนะ
โอ้ตรงตรงนั้นตรงนั้นแบบเป็นสีฟ้าเลย
เห็นไหม น้ำแข็งมันอยู่ใต้น้ำ โดยปกติเนี่ยจะมีเรือนำเที่ยวชมในทะเลสาบนะก็จะเห็นน้ำแข็งบ้างประปรายแต่เนื่องจากตอนที่เราไปเนี่ยมันเป็นเข้าสู่จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเพราะฉะนั้น เรือก็ติดแงกกับน้ำแข็งนะจ๊ะดูเลยจ้า